สวัสดีค่ะนักเรียน สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีนักเรียนทุกคนเลยนะคะ วันนี้นะคะก็มาพบกับคุณครูส้มอีกแล้วนะคะ ในวิชา Gakken นะคะ ห้องเรียนวิทยาศาสตร์นะคะ วันนี้เนี่ยคุณครูส้มก็มีการทดลองนะคะ สนุกสนุกแล้วก็สามารถทำได้ที่บ้านกับผู้ปกครองนะคะ มาฝากกันอีกแล้วนะ แต่ก่อนที่เราเนี่ยจะไปชมการทดลองนะคะ ใหม่ คุณครูก็อยากจะถามว่าการทดลองที่แล้วเนี่ยเราได้ทดลองอะไรกันไปเอ่ย ไหนใครจำได้บ้าง สีอะไรนะ สีอะไร มีเพื่อน สีเต้นระบำใช่ไหมคะทุกคนเก่งมากเลย สีเต้นระบำนะคะ ใช่แล้วนะคะ ไหนมีใครเนี่ยลองเอาไปเล่นดูไหม มีคนลอง น้องจูใจเป็นไงบ้างคะ หนูได้เห็นสีเต้นระบำไหม ไหนเล่าให้เพื่อนฟังสิ สีมันก็เคลื่อนที่ไปเคลื่อนที่มาเลยใช่ไหมคะ ไม่หยุดเลย ไหนมีใครนอกจากน้องจูใจอีกไหมที่ได้ลองเอาไปทดลองดูบ้าง มีไหมมีไหม ไม่เป็นไรค่ะ วันนี้นะคะคุณครูก็มีการทดลองนะคะ มาให้นักเรียนเนี่ยได้ชมนะคะ แล้วก็ได้ไปรู้ว่าจะต้องอุปกรณ์อะไรนะคะ มีวิธีทำนะคะ แบบไหนนะคะ วันนี้เนี่ยคุณครูก็จะมาเกี่ยวกับผัก ใบให้นะคะ เด็กนักเรียนป.1/1 ชอบกินผักกันไหมเอ่ย ชอบไหม ไหนใครชอบกินผัก <laughs> บางคนแบบ อ๋อ หนูไม่ชอบค่ะคุณครู หนูไม่ชอบ แต่ว่าบางคนก็ชอบกินใช่ไหมคะ ก็บางคนนะคะ เพื่อนบางคนก็ชอบ บางคนก็อาจจะไม่ชอบนะคะ แต่วันนี้นะคะ คุณครู อย่าลืมปิดไมค์นะ เด็กๆ อย่าลืมปิดไมค์นะ คุณครูนะคะ ก็มีการทดลองนะคะ ที่เป็นเกี่ยวกับผักนะคะ มาให้นักเรียนเนี่ยได้ดูกันนะคะ นั่นก็คือ ไหนใครรู้จักผักกาดขาวบ้าง ผักกาดขาว ที่เอาไว้ใส่ต้มจืด ไม่ขมเลย ผักชนิดนี้นี่คือไม่ขม อร่อย ใช่ไหม อร่อยหวานมาก ผักชนิดนี้ไม่ขมนะคะ ผักกาดขาว เราจะเห็นผักกาดขาวเนี่ยเป็นสีอะไรไหนไหน ไหนใครจะตอบบ้างผักกาดขาว
สีขาวค่ะสีเขียวค่ะ
จะเป็นสีขาวหรือว่าเป็นสีเขียวอ่อนๆใช่ไหมคะ
สีขาวครับ สีเขียวค่ะ
สีเขียวสีขาวอ่อนๆนะคะแต่วันนี้เนี่ยคุณครูนะคะจะมาเปลี่ยนผักกาดขาวเนี่ยที่เป็นสีขาวเป็นสีชมพูเป็นสีเขียวอ่อนๆเนี่ยให้เป็นสีสันต่างๆอยากรู้แล้วหรือยังคะว่าจะทำได้ยังไงให้ผักกาดขาวเนี่ยเป็นสีต่างๆนะคะวันนี้นะคะคุณครูก็เลยนะคะนำการทดลองที่มีชื่อว่าการเปลี่ยนสี การเปลี่ยนสีของผักกาดขาวนะคะเดี๋ยวเราไปดูกันเลยว่ามีอุปกรณ์อะไรบ้างแล้วก็วิธีทำอะไรบ้างนะคะไม่ยากเลยไม่ยากเลย นี่นะคะก็คือ การทดลองที่มีชื่อว่าการเปลี่ยนสีผักกาดขาวนะคะ เห็นกระดานไหมเห็นกระดานไหม เห็นกระดานไหมคะ
แล้วค่ะเป็นสีฟ้า
โอเคเห็นกระดานกันทุกคนนะคะ การเปลี่ยนสีของผักกาดขาวเดี๋ยวเราไปดูกันเลยว่าเขาจะเปลี่ยนสียังไงนะคะ แต่ก่อนอื่นเรามาดูอุปกรณ์กันก่อนเลยค่ะ อุปกรณ์นะคะในการทดลองมีอยู่4อย่างค่ะ1นะคะแก้วน้ำ4ใบแก้วน้ำไม่ว่าจะเป็นแก้วน้ำพลาสติกนะคะแก้ว หรือว่าเป็นแก้วเลยก็ได้นะคะ2นะคะก็คือสีผสมอาหาร4สีถ้าหนูไม่มีสีผสมอาหารก็ใช้เป็นสีน้ำสีโปสเตอร์ได้นะคะ3นะคะผักกาดขาว4ใบ ไม่ต้องใช้ทั้งต้นนะหนูเอาเป็นใบของเขามานะคะ4ก็คือน้ำเนี่ยเราจะมาผสมกับสีผสมอาหารเราเนี่ยแหละค่ะ เราไปดูกันเลยค่ะว่า วิธีการทดลองนะคะ วิธีการทดลองนะคะ1นะคะเราจะนำสีผสมอาหารเนี่ยแต่ละสีไปผสมน้ำนะคะในแก้วแต่ละใบ ถ้าใครคุณครูบอกแล้วนะถ้าใครไม่มีสีผสมอาหาร ก็นำสีโปสเตอร์หรือว่าสีน้ำก็ได้นะคะสีสีนะหนูก็เอาสีเนี่ยมาผสมในแก้วนะคะทั้ง4ใบ เอาเป็นคนละสีนะคนละสีเลย2นะคะนำผักกาดขาวเนี่ยที่เรา เตรียมไว้นะคะ เอามาแช่เอามาปักไว้ในแก้วนะคะทิ้งไว้ข้ามคืน ง่ายๆแค่นี้นะคะผักกาดขาวของคุณก็จะเปลี่ยนเป็นสีสันที่สวยงาม ผักกาดขาวเนี่ยก็จะเปลี่ยนเป็นสีตามแก้วตามน้ำเนี่ยที่หนูใส่ลงไปในแก้วเลย ทุกคนอาจจะยังงงอยู่ว่า มันจะเป็นสีได้ยังไงคะครูแล้วมันจะต้องทำยังไงทำยากไหม นอกจากปักเอาไว้แล้วต้องทำอย่างอื่นอีกไหมคะ
คุณครูคะถ้าเป็นสีที่กินได้เรากินได้ไหมอะคะ
คุณครูไม่แนะนำให้กินนะแต่ถ้าเป็นสีผสมอาหารเนี่ยกินได้ค่ะแต่ถ้าเป็นสีน้ำสีโปสเตอร์เนี่ยกินไม่ได้นะ โอเคไหมเอ่ย
โอเคค่ะ
ถ้าเป็นสีน้ำสีโปสเตอร์อย่างเงี้ยไม่แนะนำให้กินนะคะแต่ถ้าเป็นสีผสมอาหารเนี่ยมันผสมอาหารได้อยู่แล้วนะคะ ก็สามารถจะทานได้ เนาะแต่เราเห็นสีของมันเนี่ยเราอาจจะไม่กล้าทานก็ได้นะคะคุณครูเห็นสีแล้วโอ้โหมันสวยเกินคุณครูไม่กล้าทานเลย เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าวันนี้เนี่ยคุณครูเชิญพี่คนหนึ่งเขามาคุณครูหามาจากใน YouTube นี่แหละค่ะ พี่เขาก็ลองทำนะคะผักกาดเนี่ยแหละดูโดยการใช้สีผสมอาหารนะคะนี่แล้วก็เอาน้ำผสมกับสีให้เรียบร้อยนะคะ เดี๋ยวไปดูกันค่ะ เมื่อสักครู่นี้นะคะในถ้าเราได้ยินเสียงกันนะคะก็คือเขาจะบอกว่าสีที่4เนี่ยก็คือ3สีผสมกันมีสีแดงสีเหลืองแล้วก็สีม่วงนะคะเขาก็ไม่รู้นะคะว่าสีที่4เนี่ยมันจะเป็นสีอะไร ถ้าเด็กๆเนี่ยมีไม่ครบ4สีนะหนูก็ เนี่ยแหละเอามาทำแบบพี่เขาอาจจะมี2สีแล้วเอามาผสม กันอีกก็ได้เพราะว่าสีเนี่ยถ้าเราซื้อแม่สีมาสีเหลืองสีแดงสีน้ำเงินเนี่ยค่ะมันก็สามารถ ผสมกันเป็นสีอื่นๆได้อีกเนาะ เดี๋ยวเราไปลองดูกันว่าดูใหม่เลยนะคุณครูเปิดให้ดูใหม่ตั้งแต่ต้นเลยเนาะโอเคไหมคะ โอเคนะคะ1 2 3
วันนี้ผมจะมานำเสนอเรื่องการทดลองวิทยาศาสตร์ชื่อก็คือ การเปลี่ยนสีของผักกาดและถ้าใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ช่องผมมันนี่ฮอลิเดย์ไทยแลนด์ด้วยนะครับไปดูขั้นตอนกันเลยว่าวิธีการเปลี่ยนสีของผักกาดทำอย่างไร งั้นติดตามชม สิ่งที่ต้องเตรียมนะครับอย่างแรกก็คือ สีผสมอาหารยี่ห้อใดก็ได้สีใดก็ได้ 2แก้วน้ำและ3สิ่งที่ขาดไม่ได้เลยก็คืออะไรนะผักกาดขาว ซึ่งสีเหลืองเนี่ยผมรู้ว่ามันเป็นสีเหลืองแต่ผมไม่รู้ว่าเมื่อเอาไปจุ่มกับผักกาดขาวเนี่ยมันจะเกิดเป็นสีแบบไหน แล้วก็สีแดงผมรู้ว่าเป็นสีแดงแต่ถ้าเราเอาสีแดงเนี่ยมาผสมกับผักกาดขาวอ่ะมันจะเกิดเป็นสีแบบไหนยังไง แล้วสีที่สามก็คือสีม่วง ผมรู้ว่ามันเป็นสีม่วงแต่ผมไม่รู้ว่า มันเมื่อเอามาผสมกับผักกาดขาวจะออกเป็นสีม่วงยังไงไม่รู้ สีสี่ สี ปริศนาซึ่งผมก็ไม่รู้ว่ามันสีอะไร เพราะมันคือสีเหลือง สีแดง และสีม่วงผสมรวมกันเป็นอันเดียว ผมก็ไม่รู้ว่าถ้าเอาผักกาดขาว มาจุ่มสีนี้จะเกิดเป็นสีอะไร ถ้าอยากรู้ก็ต้องการ
แก้วนะคะ จะเป็นแก้วแบบไหนก็ได้นะ ไม่ต้องเป็นแก้วแบบพี่เขาก็ได้นะคะเวลาผ่านไป 6 ชั่วโมง ดูการเปลี่ยนแปลงค่ะ ดูการเปลี่ยนแปลงของผักกาดของเรา
นะครับ นี่คือ สีเหลืองนะครับนี่สีเหลืองตัวนี้ และนี่คือสีแดงและนี่คือสีม่วงนี่คือสีม่วงและที่สำคัญไม่ใช่สามสีนี้แต่เป็นสีปริศนา ของเรานั่นก็คือ สีส้มนั่นเองครับ และผมจะมาอธิบายนะครับว่าทำไมเวลา เราใส่น้ำเนี้ยเราเอาผักกาดขาวมาวางทำไมมันถึงออกมาเป็นสีแบบนี้ก็เพราะว่าเวลาผักเราเอาผักพวกนี้มาวางไว้ในน้ำมันจะดูดน้ำขึ้นเข้าไปในผัก ทำให้พอเสร็จปุ๊บมันก็จะดึงสีขึ้นไปด้วย แล้วก็มันก็จะกลายเป็นเหมือนกับที่ทุกคนเห็นในตอนนี้ที่มีสีขึ้นตามตัวนี้นะครับก็จบกันไปแล้วสำหรับวิทยาศาสตร์ผักกาดดูดน้ำก็ถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับ
เด็กๆค่ะ นี่นะคะก็คือ พี่เขาก็ได้ทำการทดลองนะคะ ก็คือผักกาดนะคะ เปลี่ยนสีนะ เห็นหรือเปล่า นี่พี่เขาก็ให้ดูนะคะ ว่าอันนี้ก็คือสีเหลืองนะ พี่เขาก็ได้เอาสีผสมอาหารสีเหลืองเนี่ย มาผสมน้ำในแก้วนะคะ แก้วเนี่ยคุณครูบอกก่อนว่าเป็นแก้วแบบไหนก็ได้ ไม่จำเป็นจะต้องเป็นแก้วแบบพี่เขานะ แก้วแบบไหนก็ได้นะคะ แก้วน้ำธรรมดาเลยก็ได้ค่ะแต่ผักกาดเนี่ยก็เราหักเป็นใบมานะคะ นี่นะหักเป็นใบๆแบบนี้มานะคะ แล้วเราก็ ปักเอาไว้ในแก้วนะคะ สักประมาณ 6-7 ชั่วโมงเนี่ยคุณครูว่าก็ได้แล้ว แต่ว่าอาจจะยังเห็นไม่ชัดมากนะคะ แต่ว่าถ้าเราเนี่ย แช่ไว้อีกสัก10 ชั่วโมงประมาณนี้นะคะ คุณครูว่าสีเนี่ยต้องแจ่มแบบพี่เขาแน่เลย นี่สีเหลืองเราก็เห็นชัดเจนเลยใช่ไหมคะผักกาดขาวจากสีขาวก็เป็นสีอื่นๆเลยนะ สีที่เราต้องการเลยนะคะ เด็กๆเป็นไง การทดลองนี้ไหนใครคิดว่าจะลองเอาไปลองทำดูที่บ้านสิว่าผักกาดเนี่ยจากสีขาวนี่จะเป็นสีอื่นได้ไหม อะไรนะคะ อะไรนะ
ตอนเย็นแม่บอกว่าจะเอาไปทำ
ลองดูนะคะแต่ว่าใช้ ถ้าใช้เป็นสีน้ำหรือว่าสีโปสเตอร์เนี่ยก็ได้นะแต่ต้อง มีปริมาณที่เข้มข้นหน่อยนะคะเพราะไม่งั้นเนี่ยเราก็อาจจะยังไม่เห็นสีนะ อ่ะ ที่เป็นเช่นนั้นได้ก็เพราะว่าอะไรคะ พี่เขาเนี่ยได้บอกไปแล้วแหละแต่ว่าคุณครูเนี่ยอยากจะบอกอีกรอบหนึ่งว่าเพราะอะไรนะทำไมผักกาดนะคะแช่ไว้ในน้ำเนี่ยถึง กลายเป็นสีผสมอาหารที่เราเนี่ยปักลงไปนะคะเพราะว่าปกตินะคะ พืชเนี่ยก็จะคอยดูดซับน้ำอยู่แล้วเขาก็จะดูดน้ำไปอยู่แล้วนะคะเพื่อที่จะดำรง อยู่ของเขาให้ใบเขาเนี่ยไม่เหี่ยวไม่แห้งไม่เฉานะคะเขาก็จะดูดน้ำนี่แหละค่ะขึ้นไป แต่ว่าถ้าเราเอาน้ำเปล่าไปเนี่ยมันก็จะเป็นผักกาดขาวค่ะแต่เราเนี่ยนำสีผสมอาหารเนี่ยใส่ลงไปด้วย เมื่อดูดน้ำนะคะขึ้นไปสีเหล่านี้ก็จะขึ้นไปด้วยเพราะว่ามันละลายไปกับน้ำแล้วใช่ไหมคะเนี่ยค่ะก็เลยทำให้นะคะมันดูดสีผสมอาหารเนี่ยผ่านท่อ ลำเลียงน้ำเนี่ยขึ้นไปบนใบมันก็จะปรากฏสีให้เราเห็นเนี่ยตามใบได้นะคะชัดเจนเลยนะ อ่ะต่อมานะคะก็จะถึงเวลาที่เรา จะได้ทำ ในหนังสือ Gakken แล้วนะคะในสมุด Gakken นะคะวันนี้เขียนไม่เยอะนะคะ วันนี้เขียนไม่เยอะเลย
คุณครูขยายใหญ่ให้หน่อยได้ไหม
ได้เลยค่ะเดี๋ยวคุณครูอธิบายให้ฟังก่อนนะหนูเขียน วันที่กับชื่อรอก่อนได้เลยนะคะ วันนี้นะคะ
เพราะว่า
เดี๋ยวคุณครูขยายให้
วันที่กับชื่อเสร็จแล้วค่ะ หนูเขียนวันที่กับชื่อเสร็จแล้วค่ะ
โอ้โหเขียนเร็วมากเดี๋ยวคุณครูขออธิบายก่อนแล้วกันเนาะว่าหนูจะต้องเขียนอะไรบ้างนะคะ หนึ่งเลยนะคะวันนี้เราได้ทำการทดลองอะไรกันไปเอ่ยชื่อการทดลองว่า
สี
การอะไรคะ
การเปลี่ยนสีอากาศขาว
เก่งมากค่ะการเปลี่ยนสีผักกาดขาวนะคะ ที่ทดลองเนี่ยการทดลองนะคะที่สนุกก็คือเราเนี่ยได้เห็นใบนะคะผักกาดขาวจากสีขาวเนี่ยเป็นสีอื่นๆนะคะอย่างสวยงามเลยนะคะที่เป็นเช่นนั้นก็เพราะว่า ปกตินะคะ อันนี้เพราะปกตินะคะพืชเนี่ยจะคอยดูดซับน้ำนะคะจึงทำให้มันเนี่ยดูดสีที่ผสมในน้ำผ่านท่อไปปรากฏนะคะบนใบ นั่นเองนะคะ เดี๋ยวคุณครูจะขยายใหญ่ให้นะคะ ใครที่เขียนเสร็จแล้วนะคะ ก็วาดรูปได้เลยนี่นะคะผักกาดขาวของคุณครูก็เป็นสีอื่นๆเลย มีสีเยอะแยะเลย สี ถ้าใครจะทำสีมากกว่านี้ก็ได้นะคะ ไม่จำเป็นว่าจะต้องทำสีนะ หรือว่าถ้าใครมีสีผสมอาหารแค่สีเดียว ก็สีเดียวก็ได้ค่ะ แค่สีเดียวก็ได้นะ ก็เอา อุปกรณ์ที่มีในบ้านเลยค่ะ ลองเอามาทำกันดูนะคะ
คุณครูค่ะต้องเขียนแบบนี้เหรอคะ
ไหนคะ
ต้องวาดรูปแบบนี้ไหมอะคะ
ใช่ค่ะ ต้องวาดรูปด้วยนะ แต่อาจจะหนูอาจจะวาดใบผักกาดเนี่ยเป็นสีอื่นๆที่ไม่เหมือนคุณครูก็ได้นะ อาจจะวาดเป็นสีอื่นๆก็ได้นะคะ เด็กๆค่ะ ตอนนี้นะคะ เราเหลือเวลากันอีก 5 นาทีนะคะ 5 นาที ใครที่ยังเขียนไม่เสร็จนะคะ ก็เร่งมือหน่อยนะ เร่งมือหน่อยนะคะ ส่วนใครที่เสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวรอเพื่อนแป๊บหนึ่งนะคะ อีกประมาณ 2 นาทีเดี๋ยว
หนูเขียนเสร็จแล้วค่ะคุณครูหนูวาดรูปได้เลยไหมอะคะ
โอเค วาดได้เลยนะคะ วาดได้เลย วาดได้เลย
ค่ะหนูเสร็จแล้วค่ะ
โอเคค่ะ
คุณครูส้มค่ะ
โอเค เดี๋ยวให้เด็กๆนะคะ โอเค
ครูคะ
เดี๋ยวคุณครูจะให้โชว์ผลงานนะ ไหนมีใครยังเขียนไม่เสร็จไหมคะ ไหน เปิดไมค์บอกคุณครูหน่อย มีใครยังเขียนไม่เสร็จไหม ไหนเปิดไมค์บอกครูหน่อย มีเยอะไหม มีเยอะไหม
เสร็จแล้ว
เหลืออีกเยอะไหมคะ ใครที่ยังเขียนไม่เสร็จเมื่อสักครู่นี้ได้ยินเสียง
เหลื
ใครที่เหลือวาดรูปนะคะ ไม่เป็นไรนะเดี๋ยวก่อนอย่าเพิ่งโชว์อย่าเพิ่งโชว์ คุณครูขอถามเพื่อนก่อนนะ คุณครูขอถามเพื่อนก่อนไหนใคร ยังเขียนไม่เสร็จ เขียนเสร็จแล้วใช่ไหมส่วนใหญ่ก็จะเหลือแต่วาดรูปใช่ไหมคะ ใช่ไหมเอ่ย คุณครูจะแคปไว้ให้คุณครูฝนนะคะ ถ้าใครยังไม่เสร็จเนาะ แต่เดี๋ยวคุณครูจะให้ทุกคนได้โชว์ผลงานก่อนนะคะคุณครูขอเอาลงก่อนนะ เดี๋ยวคุณครูแคปไว้ให้คุณครูฝนให้นะคะ เด็กๆค่ะ ทุกคนไหนโชว์ผลงานหน่อย ใครที่ยังไม่เสร็จก็โชว์ได้นะ คุณครูอยากรู้ว่าหนูเขียนถึงไหนแล้ว คนนี้ยังเขียนไม่เสร็จนะ อีกนิดนึงนะคะ โชว์ได้เลยนะคะ โอเค สวยมากเลย แต่ละคนวาดรูปสวยๆ โอเคค่ะ โอ้โห สวยมากๆเลยค่ะ สำหรับคนที่ยังเขียนไม่เสร็จนะคะ ไม่เป็นไรนะ เดี๋ยวคุณครูส่งให้คุณครูฝนนะคะ แล้วก็เดี๋ยวไปเขียนกันคาบการบ้านนะคะ ไหนใครยังมีน่าจะไม่เยอะนะ คนที่ยังเขียนไม่เสร็จนะคะ ไม่เป็นไร ถ้าใครวาดรูปยังไม่เสร็จ ไม่เป็นไรนะ หนูก็นั่งวาดเลยนะคะ ตอนนี้นะคะ ไหนใครเนี่ยสนใจจะนำการทดลองนี้ไปทดลองบ้าง ได้ลองวาดรูปแล้วได้โอ้ยหนูแยมโลแล้ว มีหลายคนเลย โอ้โหจุใจจุใจ มีใครอีกไหมมีใครอีกไหม มีคนนี้นะคะ แต่ว่าหนูชื่ออะไรคะที่ใส่เสื้อสีชมพูที่ยกมือ ชื่ออะไรคะ
อาชิค่ะ
นี่เพื่อนก็จะ เอาไปทำด้วยนะ ก็จะมีหลายๆคนนะคะที่สนใจ ก็มีหลายๆคนที่สนใจการทดลองนี้นะคะ ก็ใครยังเขียนไม่เสร็จ เดี๋ยวคุณครูจะแคปไว้ให้คุณครูฝน นะคะ ส่วนใครที่เสร็จแล้วนะ ก็ และที่สนใจจะเอาการทดลองนี้ไปทำกับผู้ปกครองก็ได้เลยนะคะ เดี๋ยวอาทิตย์หน้าเรามาคุยกันว่าเป็นไงบ้างผักกาดเปลี่ยนสีไหม ผักกาดเป็นสีที่เราแช่ไว้ไหมนะคะ วันนี้นะคะคุณครูส้มก็ต้องขอไปก่อนนะคะ เดี๋ยวครั้งหน้า เดี๋ยวคุณครูส้มเนี่ยจะเอาการทดลองที่ทำง่ายนะคะ สามารถทำกับผู้ปกครองได้ที่บ้านมาฝากกันอีก เช่นเคยนะคะ เด็กๆค่ะ สำหรับวันนี้คุณครูส้มไปก่อนนะคะ สวัสดีครับ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ ค่ะ บ๊ายบายนะคะ บ๊ายบายค่ะ เตรียมเรียนวิชาต่อไปได้เลย